สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกหลายๆท่าน วันนี้มันบอกตามตรงว่ามันเหนื่อยมากก็เลยแบบ จริงๆก็คือมันเหนื่อยมาตลอดต่อเนื่องอะร่างกายผอยิ่งกว่าเครื่องจักรอีก นี่ถ้าเป็นคนอื่นคงตายไปแล้วล่วงไปแล้วค่ะ แต่ผอเชื่อเรื่องพลังบุญ แต่หลายคนที่ถามถึงน้องน้องยักษ์นะคะ น้องยักษ์นี่อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะว่าฝนตกหนักแล้วผอ.ก็มีพระคุณเจ้าท่านได้พักค้างจำวัดที่นี่กับลูกศิษย์อีกทั้งหมดสิบ สิบสาม สิบสาม เอ่อ สิบสองคนกับพระหนึ่งรูปนะคะ ก็ให้เจ้าหน้าที่ดูแลที่กินที่พักให้สองวันสองคืนหลังจากที่พี่เณรสึก คือพี่เณรชุดนี้ก็เดินทางมาจากแม่ฮ่องสอนเนี่ยมาบวชสามรูป ก็สึกก็ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ตั้งที่กินที่พักไปกลับก็เลยอยู่มืดค่ำแล้วผอ.ก็เคลียร์งานค้างค้างให้กับสมาชิกบางส่วนด้วย แล้วก็ถ่ายภาพพระสมเด็จส่งให้ในกลุ่มแล้วก็ในเพจ แล้วก็กะว่าจะนั่งทำงานต่อแต่มันด้วยความล้าค่ะ ฟังเสียงผอ.ก็น่าจะรู้ ผอ.ก็เลยว่าเอน เอน เอนหลัง บนที่นอนพร้อมกับกดมือถือทำงานไปหน่อยหนึ่งกับถ่ายภาพบางส่วน แต่คือสำคัญที่สุดอะค่ะที่ผอ.บอกว่าที่คฤหาสน์หลังเนี้ยค่ะ บุญที่เข้ามาเนี่ยตลอดทั้งวัน เช้ามาที่นี่ใส่บาตรไม่เคยเว้นไม่เคยหยุดนะคะ สามชุดทุกเช้า ย่าเปียกจะเป็นคนหุงข้าวตอนเช้าใส่บาตรก็สาธุบุญให้แด่พี่น้องสมาชิกด้วย แล้วก็ทำบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ก็ของดงานนอกนิดหนึ่งในช่วงนี้เพื่อที่จะฟื้นร่างกายด้วย แล้วเนื่องด้วยว่าใช้ทั้งทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ ใช้มากมายนักบางครั้งเนี่ยเราก็ด้วยความเกรงใจบางครั้งก็รู้ว่าบุญเต็มๆก็สาธุด้วย แต่บางครั้งก็ไม่ใช่บุญโดยตรงก็ต้องไปเพราะความเกรงใจนะคะแต่ก็ถือว่าเอาเราจิตบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ในการให้ แต่บุญทุกบุญนะคะ อย่างวัดใกล้ๆบ้านเรา วัดลำกระดาน วัดช่องลมวัดอะไรเงี้ยค่ะ คือเป็นวัดที่เราจะต้องดูแล เพราะผอ.ก็เคยอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนท์ แล้วตอนนี้มาอยู่ที่ปทุม แล้วก็วัดบางขุนพรหม วัดอินทวิหารเนี่ยค่ะ คือแต่ว่าตอนนี้คือขอพักนิดนึง แต่ถ้า วัดที่ต้องดูแลอยู่ประจำนี่ก็ยังไม่ได้ปฏิเสธนะคะ แต่ว่าก็คือตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านจะเดินทางมารับพระสมเด็จโครงการที่ผอ.ฟ้าถวายให้กับวัดละห้าร้อยกว่าองค์ หนึ่งพัน องค์ เพื่อไปสร้างโบสถ์ หรือใช้ประโยชน์กับ ทาง กิจสงฆ์ในลักษณะของการที่บำรุงพระพุทธศาสนาช่วยให้วัดเจริญรุ่งเรือง ก็ยังรับอย่างต่อเนื่องตั้งรับอยู่ที่คฤหาสน์แต่กะว่าวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย จะอาจจะทำบุญใหญ่ให้แด่ ปู่โตสมเด็จโตท่านนะคะ ท่านมรณภาพละสังขาร ยี่สิบสอง มิถุนายน ก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่ง แต่ว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครทำได้นะคะ แล้วก็ พวกเราร่วมกันทำได้ โดยเฉพาะผอ.ฟ้าใช้แรงกายแรงใจ คือที่ใช้จ่ายกับวัดโดยตรงเนี่ยก็ตามจำนวนที่แค่โอนตามปัจจัยครั้งหนึ่ง สามแสนห้า แล้วก็ สองแสนนะคะ นั่นคือเข้าวัด ที่วัดท่านก็ช่วยเรื่องการที่ ดูแลพี่เณร ทั้งศึกแล้วก็ บวช อ่ะใช่ใช่แล้วก็ผอ.ก็ใส่ย่าม ย่ามเงินสดๆให้กับพี่เณรตอนบวช แล้วก็ผู้ติดตามก็คือเณรที่หรือพระที่ติดตามอีกนะคะ แล้วค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จอื่นๆทั้งหมดเลยนะคะ ที่มานั่งคำนวณนั่งคิดกันก็ล้านสองแสนเก้าหมื่นหรือเกินกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ แต่ถือว่าเป็นบุญที่แต่เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยมากก็รอติดตามเรื่องราวต่างๆไปเรื่อยๆนะคะ ความจริงใจผอ.ฟ้าเกินร้อยกับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม